สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา ดูนะครับ อินเทอร์เฟซนะครับอินเทอร์เฟซคือตัวนี้นะครับ อินเทอร์เฟซหรือว่า ถ้าจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือ sound card ตัวหนึ่งนะครับ อินเทอร์เฟซเนี่ย มีหน้าที่เชื่อมต่อนะครับต้นกำเนิดเสียง จะเป็นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ ก็ได้นะครับในกรณีบางครั้งนะครับ เราไม่มั่นใจใน sound card ของคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าบางยี่ห้อมันออกมาไม่ดีนะครับ เราก็ เพื่อความมั่นใจเราก็ซื้อ sound card นอกมาใส่ ที่นิยมกันมากๆนะครับคือ Creative นะครับมันมีอีก Creative ตัวหนึ่ง แล้วก็ Yamaha นะครับ ส่วนตัวนี้ Behringer นะครับก็ให้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับ ให้เสียงที่ เขาเรียกว่า มันสะอาดกว่านะครับมันสะอาดกว่าต่อจาก คอมพิวเตอร์เข้ามิกเซอร์โดยตรงหรือถ้าเป็นมิกเซอร์บางตัวนะครับอย่างตัวนี้ เขาก็จะเป็นมี อินเทอร์เฟซนะครับต่อ ยู เอส บี จากคอมพิวเตอร์เสียบเข้าเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราเอาต่อจากสาย ยู เอส บี นะครับนี่ นะครับจากคอมพิวเตอร์มาเข้าที่ มาเข้าที่ตูดนะครับอินเทอร์เฟซตัวนี้นะครับ จากอินเทอร์เฟซ ก็จะ output มาเข้าที่ มิกเซอร์นะครับเราสามารถเข้าที่ตัวนี้ ยู อาร์ แอล ได้ ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ แอล นะครับ เอ็กซ์ อาร์ แอล ได้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ามามิกเซอร์นะครับซึ่งมันจะ สามารถที่จะควบคุมเสียงจาก อินเทอร์เฟซตัวนี้ได้เลยนะครับมันจะมี output อยู่นี่นะครับแล้วก็จะสามารถที่จะต่อ ต่อตรงออกที่หูฟังเราได้นะครับตัวนี้นะครับต่อหูฟังได้ นะครับซึ่งคือ และนอกจากนั้นนะครับ ที่นิยมใช้ในไลฟ์สดหรือว่าใช้ใน ต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือตรงนี้มันจะสามารถ ต่อ Input นะครับ Input ก็คือไมค์ไมโครโฟนเข้าได้ทั้งสอง สองรูนะครับ อ่าแล้วแต่ยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็มีสี่รูมันก็คือมิกเซอร์ตัวเล็กๆตัวหนึ่ง นั่นเองนะครับเพียงแต่ว่ามันมีปุ่มปรับ volume ควบคุมอยู่นะครับแล้วก็มี master นะครับตัวนี้เป็น master นะครับ นี่คืออินเทอร์เฟซนะครับ ความสำคัญความสามารถของอินเทอร์เฟซนะครับ อ่าก็จะ คือมันเป็นตัวกรองเสียงแล้วก็จะทำให้เสียงเรามีมาตรฐานแล้วก็ คือมีความสะอาดขึ้นนะครับเนียนขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีเราต่อจากคอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์บางจุดนี่มันจะมี รูหลวมนะครับรูมันหลวมนะครับ บางทีมันไม่แน่น หรือไม่ก็ sound card การ์ดเสียงของคอมพิวเตอร์ มันเป็น high def จริง high def แต่เสียงมันก็ยังไม่ใสสะอาด หลายๆ คนจึงนิยมไปใช้ Mac นะครับแทนแทนโน้ตบุ๊กนะครับ Mac เสียงเขาสะอาดกว่า ซึ่งอาจจะไม่ต้องผ่านผ่านอินเทอร์เฟซเลยนะครับ อย่างอย่างตัวนี้นะครับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผ่านอินเทอร์เฟซนะครับ ผมใช้จากโน้ตบุ๊ก ส่วนตัวนี้นี่เนี่ยผมต่ออันนี้ต่อจากต่อจากโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ซึ่งเป็นอ่า iPhone ซึ่งเสียงมันสะอาดนะครับของ Mac นะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่มีผลนะครับ อุปกรณ์เนี่ยคือเราก็ตั้งปกติเลยนะครับ ก็วันนี้ก็นำเรื่องอินเทอร์เฟซนะครับ มาพูดให้พี่น้องเราได้ได้ดูได้ฟังได้รู้นะครับว่าประโยชน์มันมีอย่างไรนะครับ มันมีก็คือบางทีเราต่อไมค์โดยตรงก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีแค่ตัวนี้นะครับ กับคอมพิวเตอร์แล้วก็ต่อเข้าเครื่องเสียงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านมิกเซอร์ หรือถ้าผ่านมิกเซอร์เสียงมันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ละเอียดขึ้น นี่คือประโยชน์ของอินเทอร์เฟซนะครับ บางคนนิยมเอาไปไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรีนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม